เจอขวดยาคู1ขวด เดี๋ยวไปรับชมว่าผมจะใช้ขวดยาคูทำอะไร เดี๋ยวเก็บขวดยาคูไปเลยนะครับ เดี๋ยวรับชมนะครับว่าผมจะใช้ขวดยาคูทำอะไรครับ สวัสดีครับเข้าสู่ช่องพิชัยมงคลนะครับผมก็เก็บขวดยาคูมาแล้วใช่ไหมครับ เราเอาขวดยาคูมาตัดเลยนะครับ แล้วก็ตัดไปเลยนะครับ ตัดให้ขาดเลยนะครับ ที่เราตัดนะครับเราจะเอามาใช้ทำเป็นกาวนะครับ เราตัดครับ ตัดออกไปเป็นชิ้นเล็กๆครับ ตัดไปเรื่อยๆครับเราไม่เอาชิ้นใหญ่นะครับเอาชิ้นเล็กๆ เราเอามาทำเป็นกาวนะครับ ติดพลาสติกหรือเอาไปยาปูนเราครับ ที่ปูนเราแตกครับพอเขาแห้งแล้วแล้วเขาก็จะแข็งตัวนะครับ ตอนนี้เราก็ตัดเสร็จแล้วนะครับ เราก็นำทินเนอร์มาเลยครับ ถ้าใครไม่มีทินเนอร์เราก็ใช้เป็นน้ำมันเบนซินก็ได้ครับแก๊สโซฮอล์ก็ได้ครับ95 91ได้หมดครับ เราก็เอาขวดยาคูเราใส่ไปเลยนะครับ ใส่เข้าไปในทินเนอร์เราเนี่ยครับ เอาใส่ไปให้หมดเลยนะครับ พอเราใส่ไปได้แล้วครับแล้วก็รอสักพักหนึ่งครับ แล้วขวดยาคูเราก็จะกลายเป็นกาวครับ เราก็เอาทิ้งไปครึ่งชั่วโมงนะครับตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับ ได้เป็นกาวแล้วนะครับ เราก็ เตรียมอุปกรณ์ เราไม่มีเราก็ใช้ขวดก็ได้ครับตักให้เป็นแบบนี้ครับขวดน้ำเราครับ แล้วก็เอามาใส่นะครับ พอมาใส่แล้วถังแตกกะละมังแตกเราเอายาได้เลยครับนี่ครับอย่างนี้นะครับถังแตกเราก็เอามายาเลยนะครับ ยาลงไปเลยนะครับ ก็เป็นกาวชั้นดีเลยครับ ถ้าเขาแห้งตัวแล้วเขาก็จะแข็งมากเลยครับ เนี่ยครับเป็นกาวอย่างดีเลยนะครับ ตอนนี้เราปะหรือเราก็ยาไปเรียบร้อยนะครับเราก็รอแค่ให้กาวมันแห้งอย่างเดียวครับ ก็ไม่มีรั่วออกมาแล้วครับ พอเขาแห้งตัวแล้วเขาก็จะแข็งมากเลยครับ หรือเราจะยากำแพงเราก็ได้นะครับ กาวจากขวดยาคูเรานะครับความเหนียวเห็นไหมครับ เราก็ยาที่กำแพงเราก็ได้ครับ กำแพงปูนเราที่แตกนะครับเรายาเข้าไปเลยครับ แล้วเขาแห้งตัว เขาก็จะแข็ง เราก็ป้องกันปูนเราแยกออกจากกันครับหรือรอยร้าวขยายมากขึ้นครับ เราก็เอามาทาได้เลยครับชอบก็กดไลค์ถูกใจก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมขอบคุณครับ